มันใหญ่มากอะทุกคน ลูกนี้น่าจะ1 กิโลได้อะค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของโมเลยนะที่โมจะกินนะคะ ตอนนี้มันก็ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ จะบอกว่ามันมันมาก มันยิ่งกว่าฟักทองอีกอะ เหมือนกินเนยอะไม่หวาน จิ้มลงไป จิ้มลงไป เอางี้เลยนะ กินกับน้ำผึ้งโคตรอร่อยอะเพราะว่าน้ำผึ้งมีรสหวานหอมนะคะ จุ่มกับไปกับนมข้นหวานนะคะ เห็นเขาบอกกินกับนมข้นหวานก็อร่อย
เป็นหมดแล้ว
เลยนะคะ